ที่อื่นแล้วล่ะเฮียนะ
นี่อยู่ในนี้
เฮียน่าจะอยู่ในนี้แล้วโผล่มาเฮียอยู่ในน้องลาสอ่ะมาดูกล่องนี้กันครับขอมือครับ
อยู่ในนี้
ขอมือเธอหน่อยขอมือเธอหน่อยมา
ว่าใช่แน่เลยโอ้ยอ้าว อันนี้เอามาทั้งหัวเลยหรือเปล่าเนี่ย
5 4 3 2 1หมดเวลา
เดี๋ยว ว่านี่แหละใช่แน่
หมดเวลา
อันนี้ขนยาวเลยนะ ขนยาวเลยนะกล่องนี้ขนยาวผมไม่เห็นนะอ่ะออกมาออกมาลูก
ยาวมาก เออ อยู่นิ่งทำไม
เขาไม่ยอมปล่อยมือเราเหรอลูกกล่องนี้
เขาไม่ยอมปล่อย
อุ้ยเขาไม่ยอมปล่อยมือเราอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช่หรือเปล่าอ่ะออกมาออกมาปล่อยเขาหน่อย
อ่ะ
ถึงเวลาตัดสิน
ต้องเลือกแล้วต้องเลือก
ว่ามือของเฮียนะอยู่ในกล่องที่ใช่กล่องไหน
กล้องนี้ครับ
ตอบว่ากล่องนี้อ่ะมาดูเฉลยกันนะครับและกล่องนี้นะฮะ จะโค้งมากหรือเปล่านะครับ พร้อม1 2 3ออกมา
เฮ้ยแต่
ฮัลโหล
อะไรนะ
เลือกถูกแล้ว
ตอนเลือกถูกต้อง